รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ศิษย์เก่าจากรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Plus Size Thailand Designer Award 2025 ด้วยแรงบันดาลใจจากช้างไทย From Classroom to Runway
นายธรรมนูญ กิติรักษ์หรือสงคราม ศิษย์เก่าคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สาขาการออกแบบแฟชั่นและนวัตกรรมเครื่องแต่งกาย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดกรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award 2025 ซึ่งจัดโดยกรุงทองพลาซ่า ศูนย์ค้าส่งสินค้าพลัสไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในไทย ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ณ เบเนดิกต์สตูดิโอ กรุงเทพมหานคร ด้วยผลงานที่หยิบยกเอาช้างไทยมาเป็นแรงบันดาลใจ พร้อมส่งต่อแนวคิดการออกแบบที่ผสานผ้าไทยกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ โดยเน้นความยั่งยืนและการสร้างอาชีพที่มั่นคง โดยแรงบันดาลใจช้างไทย เป็นสัตว์ที่มีความผูกพันกับคนไทยมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยเริ่มต้นจากการคิดวิเคราะห์โจทย์ ออกแบบลวดลาย เลือกวัสดุที่เหมาะสม ลงมือสร้างสรรค์ และปรับแก้จนได้ผลงานที่สมบูรณ์แบบ จุดเด่นของชุดนี้คือการนำเสนอภาพลักษณ์ใหม่ของผ้าไทย ผ่านในแบบผู้ชายพลัสไซส์ที่มีรอยสัก เพื่อสื่อสารว่าผ้าไทยสามารถเข้าถึงได้หลายกลุ่มคน และนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอย่างมีสไตล์ โดยเน้นแนวสตรีทแฟชั่นที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการบริโภคที่ยั่งยืน รางวัลนี้ทำให้รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก เป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพต่อไป พร้อมเชื่อมั่นว่าความคิดสร้างสรรค์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นในสังคมไทย ผู้ที่สนใจสามารถติดตามและสนับสนุนผลงานของคุณสงครามได้ที่ Facebook สงคราม IG สงคราม TikTok สงคราม และโทรศัพท์ 095 306 5224 อาทิตยา ปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ